แอบส่องชมพู่ อารยาพา3ทายาทไปเดินห้าง ดูชัดๆ ใครสนุกสุด ตั้งแต่ซุปตาสาวชมพู่ อารยาและน็อตวิศรุตมี 3 ทายาทรังษีสิงห์พิพัฒน์ พี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องเกลเข้ามาเติมเต็ม บ้านเนี้ยก็อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกวัน ซึ่งลูกๆทั้ง 3 คนของแม่ชมนั้นเลี้ยงเองหมดไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด โดยเฉพาะกองถ่ายสตูดิโอจนลูกๆนั้นสนิทกับพี่ๆทีมงาน ซึ่งล่าสุดแม่ชมนั้นก็ได้แชร์วันวุ่นๆ พาลูกทั้ง 3 คนไปเดิน Centralworld ทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน พร้อมแคปชั่นว่า พาวัยรุ่นไปเดินห้าง ซึ่งงานนี้ดูท่าน้องเกลนั้นจะสนุกสุดค่ะ ม่วนจอยกว่าใครเลย น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะหนูเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ